ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ดิฉัน นางนิภาวรรณ กาเหยม ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนวัดสองพี่น้อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ประวัติส่วนตัว นางนิภาวรรณ กาเหยม เกิดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2527 ภูมิลำเนา จังหวัดฉะเชิงเทรา คุณวุฒิทางการศึกษา วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากสถาบันมหาวิทยาลัยทักษิณ จังหวัดสงขลา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งปัจจุบัน ครูปฏิบัติการ โรงเรียนวัดสองพี่น้อง ตำบลท่าโพ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2558 สอนรายวิชาภาษาไทยระดับชั้น ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม และลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้น ป.5 รวม 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2558 รายวิชาภาษาไทยระดับชั้น ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม และลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้น ป.5 รวม 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2559 รายวิชาภาษาไทยระดับชั้น ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม และลูกเสือเนตรนารีระดับชั้น ป.5 รวม 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2559 รายวิชาภาษาไทยระดับชั้น ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม ชั้น ป.5 รวม 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2558 ครูประจำชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2559 ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 5 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน เจ้าหน้าที่ห้องสมุด เจ้าหน้าที่เวรสวัสดิการประจำวันอังคาร เจ้าหน้าที่รายงานการอ่านการเขียนของโรงเรียน และครูเวรรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ การประเมินด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในการยอมรับตนเอง และถือปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน มีมารยาท ประพฤติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคม มุ่งมั่นในการทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงาน 2. การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น อดทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างตามหลักศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญสำคัญต่างๆ 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุข เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงชีวิต 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู สนับสนุนองค์กรวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้อื่น การประเมินด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ สายงานการสอน 1. การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรของโรงเรียน การจัดทำแผนการสอน นำปัญหามาทำการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา 2. การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการสัมมนาอบรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ นำมาพัฒนาการเรียนการสอน สรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน การประเมินด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าสร้างสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอน จัดทำวิจัยภาคเรียนละ1เรื่อง เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนอยู่เสมอ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2558 ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีในดวงใจ เนื่องในวันครู ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเพชรเสมาสงขลา 3 ปีการศึกษา 2559 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเบญจรงค์สงขลา 3 ครั้งที่ 4 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดเพื่อครูที่ได้จากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ถ้าครูหันไปห่วงอำนาจ ห่วงตำแหน่ง จะเอาใจที่ไหนมาห่วงความรู้ ความเจริญของเด็ก ความห่วงเหล่านั้นจะบั่นทอนความเป็นครู ไม่มีอะไรเหลือที่ตัวเองจะภาคภูมิใจ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน